สวัสดีค่ะ Pupe BNK48 ค่ะ วันนี้รับบทนางรีวิวอีกแล้วนะคะ เราจะมารีวิวสินค้าจากคอลเลกชัน Theater Home Kit ค่ะ ก็จะมี 3 อย่างด้วยกันนะคะ มี Snack Box นะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว 2 อย่างค่ะ ก็คือโปสเตอร์แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ทุกคนมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ
นี่นะคะโปสเตอร์นะคะ โอ้โห ทาง I am ส่งให้เรานะคะ เออ ไปเลยจ้ะ ว้าว คนมันใหญ่มาก ทุกคนว้า มันใหญ่มาก
นี่นะคะโปสเตอร์นะคะก็จะเป็นรูป <laughs> ของพวกเรา BNK48 นะคะ ทุกคนเลยนะคะ มีทั้งทีม B3 แล้วก็ N5 แล้วก็มีทีม trainee ด้วยนะคะว้าวมีทุกคนเลยนะคะ หากันไม่เจอเลยนะคะว่าใครโอชิใครอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ก็หาตัวเองไม่เจอด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่เราจะให้ดูใกล้ๆนะคะวู้ ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ว้าว เอาไว้บังฝนได้ด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองค่ะนี่นะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยตอนนี้เลยนะคะ โอ้เขาก็จะมาเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะพกพาสะดวกมากเลย แล้วก็มีนี่คืออะไร นี่คือ <gasps> สายห้อยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะเขามีไว้แบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็ ห้อย แป๊บหนึ่ง
นี่พอใส่สายห้อยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้อยคอได้พกพาสะดวกนะคะ เวลาไปข้างนอกก็ เท่ๆอยู่นะ เป็นแบบสีดำอย่างนี้นะคะ แบบเท่ แล้วก็แบบเปิดออกมาแล้วก็ฉีดแบบฟึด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 ไม่ออก ฟึดฟึดฟึด แค่นี้มือเราก็สะอาดแล้วนะคะ ไปข้างนอกก็หายห่วงปลอดภัยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ของ BNK48 ได้เลยนะคะ Pre-order ได้ถึงวันที่ 25 นี้เท่านั้นนะคะทุกคนคะอย่าลืมไป Pre-order กันด้วยนะคะ
มีขวดของ N5 ด้วยนะคะ โปสเตอร์ใหญ่มากจริงๆทุกคน ใหญ่กว่าตัวอีกนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ ซื้อ snack box ด้วยนะคะเอาไว้กินตอนดู theater นะคะ